สวัสดีใน วันสุดสัปดาห์นะครับ วันศุกร์ที่ 13 นะครับผม มีนาคมนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ เดือนที่ 3 แล้วจะเข้าสงกรานต์แล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเพิ่งปีใหม่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ วันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับมีความพิเศษนะครับ จะแนะนำรถยนต์สวยๆเข้าใหม่ อ้าว เดี๋ยวนะฮะ ขอบพระคุณที่ <laughs> เตือนเข้ามานะฮะไม่รู้ทำไม อ๋อเหรอฮะมันดับเองได้ด้วยเหรอ ไม่ได้โดนนะ โอเค สัญญาณชัดไหมครับตอนนี้ ฝากสอบถามด้วยนะครับแฟนเพจที่เข้ามารับชมนะฮะ พี่อิทธิพงศ์นะฮะพี่อิทธิพงศ์นะครับถามว่าดาวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคันนี้ แอดมินช่วยตอบให้ด้วยนะฮะคันนี้ผมบอกก่อนนะครับไม่ได้ดาวเลยนะครับคันนี้นะครับราคา รถป้ายแดง 750,000 760,000 ประมาณนี้นะครับพอเป็นมือ2คือตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นตัว Z นะครับตัว Z ก็คือเป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นมานะครับมันจะมีต่อจากตัวนี้ก็คือ Z DVD นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Z นะครับก็ เอาง่ายว่าต่างกันตรง DVD แค่นั้นนะฮะ <laughs> นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับให้ดูรอบคันนะครับ ออยเดี๋ยวเดินมาดูด้านข้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ <laughs> ซื้อว่าไมค์เราดับอัตโนมัติด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ เปลี่ยนไมค์สักครู่นะครับ คุณนัทผัดไทยนะครับบอกว่าอยากดูรถตู้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรถตู้ผมเยอะมากเลยตอนนี้มีปี 2014 2015 นะครับเป็นตัวใหม่ด้วยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้ได้ครับพี่ฮอโอเคครับ ครับพี่ฮอครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับทีนี้
พอดีดูไลฟ์สด
<laughs> เปลี่ยนตัวใหม่แล้วเปลี่ยนตัวใหม่แล้วเสียงเป็นไงบ้างครับผมสวัสดีพี่ตั้มกดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับคุณผัดไทยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรถตู้ผมมีตั้งแต่ราคา 490,000 จนถึง 790,000 นะครับ 790,000 ก็ถูกมากเลยนะ <laughs> จัดได้เต็มเลยนะครับรถตู้จัดได้เต็มเนี่ยมีน้อยนะโอเคเดี๋ยวผมพาดูคันนี้กันก่อนนะครับ ความสวยงามความเดิมของรถคันนี้อย่างที่บอกครับเห็นไหมฮะ มัน คือจากโรงงานยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับตอนนี้นะครับที่บังแดดยังมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับ ใครที่เป็นสาวก Isuzu นะครับพลาดไม่ได้สำหรับคันนี้เลยจริงๆนะฮะเพราะด้วยสภาพที่นะครับพร้อมใช้งานเรียกว่าใหม่มากๆนะครับหนึ่งในไม่กี่คันนะครับชัดแล้วนะครับพี่ตั้มครับขอบพระคุณมากๆครับพี่อิทธิพงศ์บอกว่าชัดเจนแล้วนะครับขอบพระคุณครับผมฝากแชร์ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผมด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ดูเลยเลยกันนะออยเฮา
เด็กใหม่
เบิ่งเลยเฮา <laughs> นะครับเดี๋ยวสตาร์ทนิดนึงโอเคนะครับ ให้ดูความพิเศษของคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะอุ้ยเพลงนี้ผมชอบ <laughs> ขออนุญาตฟังเพลงก่อนได้ไหมครับเอาไม่ได้ใช่ไหมโอเคนะครับเลขไมล์เห็นไหมครับ 8,381 กิโลเมตรนะครับผมไม่ใช่ทิป A ทิป B นะครับผมนี่ก็คือเลขไมล์ ODO ตัวคือการใช้งานจริงๆของตัวรถเลยนะครับ 8,300 กิโลเมตรแล้วกันนะครับเรียกได้ว่ารถใช้งาน 8,000 นะครับ test ได้ยังเยอะกว่านี้อีกนะครับ ต้องบอกว่าแล้วไม่ใช่รถกรุงเทพไม่ใช่รถที่อื่นนะรถบ้านเราเลยนะตัวนี้ผมจำได้ว่าลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยอยู่อำเภอเขมราฐเราเองนี่เองนะฮะก็เรียกได้ว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับถึงเดินทางก็ไม่ไกลมากจากตัวบ้านเขานะฮะไปที่อำเภอไม่ถึง10 โลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่คันนี้ต้องบอกว่า ไม่ 8,000 กิโลจริงๆแท้ๆเลยนะครับ แบบฟรีดาวใช่ไหมครับผมพี่ผัดไทยนะฮะพี่น้อยผัดไทยบอกว่าอยากได้รถตู้แบบฟรีดาวได้ครับพี่ตอนนี้รถตู้เราฟรีดาวได้นะครับผมลองมาเซ็นสัญญาตรวจสอบเครดิตดูนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่ายอดจัดหรือว่า ยอดจัดหรือว่ายอดกู้ของทางรถทุกคันนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยนะครับลูกค้าต้องการที่จะฟรีดาวต้องการที่น้อยดาวมากนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้ดูห้องเครื่องให้ดูห้องเครื่องนะครับ หลายท่านถามผมนะว่า รถที่ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าไมล์น้อยๆนะครับเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่ารถน้ำท่วมรถมีอะไรหรือเปล่าทำไมเขาไม่ใช้งานหรือว่าทำไมเขามาขายเป็นมือสองแล้วทั้งๆที่ยังใหม่อยู่ใหม่ขนาดนี้นะครับผมเนี่ยให้ดูนะครับในส่วนของ ฝากระโปรงเห็นไหมครับน็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะฮะรถทุกคัน ที่ออกจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เรียกได้ว่าเกือบ 100% นะครับเราจะมีการตรวจเช็คนะครับสภาพคือหมายถึงรถปีใหม่ๆอย่างนี้นะถ้ารถหลายปีบางทีก็อาจจะมีบ้างที่เคลมประกันนะครับแต่อย่างที่บอกรถใหม่ๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับหัวน็อตทุกตัวนะครับไม่ขยับเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับหรือว่าเม็ดอาร์คต่างๆยังเดิมอยู่จากโรงงานนะครับเห็นไหมครับเครื่องบล็อกของ Isuzu นะครับ 1.9 น่ารักมาก <laughs> ต้องบอกว่าน่ารักมากเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยครับทำขนาดให้กระทัดรัดลงนะครับเล็กลงใช้สายพานเส้นเดียวด้วยนะครับลดแรงเสียดทานเสียงแต่ก่อนนะครับใครที่ ต้องบอกว่าสาวก Isuzu แล้วกันนะครับใครที่ทราบคงทราบดีอยู่แล้วครับว่า Isuzu เองนะครับเครื่องยนต์เขาจะดังนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นโซ่ราวลิ้นนะครับซึ่งคำว่าโซ่มันจะเสียงดังนิดนึงนะครับแต่ตัวเนี้ย Isuzu ทำใหม่นะครับมีตัว เป็นตัว ตึงโซ่อัตโนมัตินะครับตัวนี้เครื่องยนต์ผมไปดูมาโหการนวัตกรรมของเขาดีมากนะครับผมเห็นไหมฮะเลือกเครื่อง 1,898 ซีซีเครื่องเล็กเครื่อง 1,900 แต่แรงม้าได้150ตัว แล้วแรงบิดอยู่ที่350นิวตันเมตรนะครับผมจำไม่ผิดคันนี้ถือว่าเยอะมากสำหรับเครื่องยนต์แค่นี้นะครับผมแล้วยังให้เกียร์ที่เป็น6 speed มาในเครื่องยนต์ 1,900 ทำให้ มันประหยัดขึ้นเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เครื่องยนต์นะครับใหม่มาก ห้องเครื่องเดิมน็อตเดิมทุกตัวนะครับ ผมบอกแล้วครับว่า คันนี้แค่ 8,000 กิโล <laughs> ต้องบอกว่าย้ำอีกทีนะครับ 8,000 กิโลเมตรนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเห็นไหมครับตัวนี้ฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับ วัสดุที่ตรงนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังบุ๋มอยู่นะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น แนวขอบกันชนขอบฝากระโปรงนะครับยังกดยังนิ่มอยู่นะครับ โอเคครับความสวยงามเดี๋ยวออยไปดูด้านหลังกันดีกว่าผมพาไปดูเห็นไหมโอ้ตัวนี้ผมชอบนะ Daylight ของทาง Isuzu เนี่ย Daytime Running Light ของ Isuzu เป็นเจ้าแรกเลยนะที่ทำแต่ก่อนจะอยู่ด้านล่างตัวนี้เอามาทำมาด้านบนก็สวยดีเหมือนกันนะครับมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ สำหรับด้านหลัง Isuzu ด้านหลังรุ่นนี้ตัวใหม่ตัวที่บอกว่าเป็น Stealth นะครับจะทำ built-in ตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นลายมากขึ้นนะครับถ้าเดิมๆรุ่นก่อนจะเป็น เห็นไหมครับ <laughs> เหมือนมันมีเงาไม่เห็นใช่ไหมก็คือมันจะมีเหลี่ยมมากขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเดิมอ่ะจะเป็นเรียบๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวหน้า Stealth เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว minor change ของทาง Isuzu ก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมีริ้วขึ้นเหมือนเหลี่ยมเพชรนะฮะแล้วก็ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับถ้าเป็นตัว DVD ก็จะมีกล้องถอยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ ยังไม่มีแต่ว่าก็ ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับผมโอเค อยากให้เห็นด้านล่างยางอะไหล่ครับออยเห็นไหมฮะ ด้านล่างยางอะไรไม่เคยลงพื้นเห็นไหมครับริ้วแถบของยางสีต่างๆใช่ไหมครับ นะครับยังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับยางอะไรไม่เคยแตะพื้นนะฮะต้องบอกว่าเลขไมล์ 8,000 โลจริงๆนะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้ เมคนะครับเรื่องไมล์ทุกวันนี้รู้หมดแล้วฮะใครที่ไปกลับไมล์กอไมล์มานะครับสามารถเช็คที่ศูนย์เนี่ยเขาฟ้องร้องกันได้นะครับว่าเราไปกลับไมล์มาดังนั้นแล้วรถอยู่ที่นะครับทุกคันถ้าไมล์เยอะก็เราต้องก็บอกว่าลูกค้าตรงๆนะครับว่าไมล์มันเยอะเพราะอะไรการใช้งานลูกค้าเช็คศูนย์ตลอดหรือว่ามีการใช้งานแบบไหนราคาก็จะถูกลงไปตามการใช้งานของรถแต่ละคันนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะคุณอนุกูลบอกว่าเสียงดีขอบพระคุณมากๆครับผม นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันแล้วนะฮะ มาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับถึงไคลแม็กซ์แล้ว <laughs> จุดสำคัญอยู่ที่ราคานะครับเพราะหลายท่านถามผมมาว่าคันนี้จัดเต็มได้ไหมฟรีดาวน์ได้ไหมนะครับอย่างที่บอกก็คือรถใหม่รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 759,000 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็นตัว DVD น่าจะ 770,000 หรือ 780,000 นะผมจำไม่ได้แต่ตัวเนี้ยนะครับ 750,000 แล้วกันนะครับ 760,000 ประมาณนี้ คันนี้นะครับพิเศษรถปี 2018 ไมล์ 8,000 โลนะครับขายคันนี้อยู่ที่นะครับ 559,000 บาทเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ฉลากหน้ารถนะครับฉลากหน้ารถนะครับ นี่ราคาที่ผมขายหน้าร้านนะครับ 579,000 บาทนี่คือราคาหน้าร้านแต่ถ้าชมจากไลฟ์สดวันนี้นะครับผม ออยไปแก้ใหม่นะคันนี้ 8,000 8,300 แต่ตัวนี้ลง 8,900 นะฮะแต่จริงๆเลขใหม่ 8,300 นะครับ นะครับ 579,000 บาทไม่ขายครับวันนี้นะครับเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ 559,000 บาทลดไปให้พิเศษเลย 20,000 นะครับผม นี่ผมเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรานะครับก็จะมีในส่วนของฉลากนะครับฉลากรถยนต์ใช้แล้วซึ่งนะครับตัวนี้เราทำเพื่อที่1มีความชัดเจนสำหรับลูกค้านะครับผมโดยที่มีสคบควบคุมอยู่นะครับว่าสินค้าทุกชนิดทุกประเภทต้องมีฉลากสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์เลขตัวรถเจ้าของเดิมเป็นใครยังไงราคาเท่าไหร่ต้องรายละเอียดต้องชัดเจนนะครับพิมพ์สวยงามแบบนี้นะครับอันนี้คือรถทุกคันเราจะมีฉลากบอกอยู่แล้วนะครับ นะฮะให้ดูว่ารถเราไม่มีเมฆราคาหรือว่าไม่มีเพิ่มไม่มีลดราคาถ้ารถมีฮะแต่ว่าเพิ่มไม่ได้นะครับมีฉลากชัดเจนนะครับผมอย่างที่บอกตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับใครที่ถามเข้ามานะฮะ แจ่มมากครับคุณสุริยันนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมแจ่มจริงๆฮะ <laughs> ไม่ 8,000 โลเนี่ยผมแทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับถ้าเป็นปี 2018 แล้วก็รถบ้านเราแท้นะครับไม่ใช่ว่ารถไปจอดอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยรถอยู่กรุงเทพจริงๆบางทีไม่เยอะฮะเพราะว่ารถมันติดหรือว่ามันเดินทางใกล้ๆแต่ว่ารถมันใช้เวลานานอันนั้นนะบางทีก็ อาจจะเลขไมล์น้อยก็ไม่แปลกนะครับแต่สำหรับรถบ้านเราจริงๆอ่ะไมล์อย่างเงี้ยนะครับเจ้าของเดิมอยู่เขมราชนะครับก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมการใช้งานก็ ตามสภาพที่เห็นไม่มีรอยอะไรเลย <laughs> นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Isuzu สาวก Isuzu ชอบความประหยัดนะครับผมลืมบอกไปนะครับสำหรับ Isuzu Blue Power ตัวนี้นะฮะ หลายท่านถามเข้ามาว่าประหยัดน้ำมันขนาดไหนนะครับ เอาแบบไม่หลอกกันเลยเอาแบบการใช้งานจริงๆนะครับ เปิดแอร์วิ่งยาวๆนะครับสำหรับเครื่อง 1,900 ผมดูในรีวิวน่าจะอยู่ประมาณ 15-16 กิโลต่อลิตรนะครับสำหรับรถกระบะถือว่าเยอะมากหลายๆท่านบอกเอ้ยเขาโฆษณามาเกือบ20 กิโลลิตรอันนั้นมันวิ่งแบบชิวๆฮะ60 กิโลเมตรปิดแอร์อะไรวิ่งมันไม่ใช่การใช้งานจริงการใช้งานจริงเขาทดสอบมาอยู่ประมาณ15นะครับ15ขึ้นบวกๆนะฮะ15บวกๆนะครับหรือ14นิดๆถ้าเกิดวิ่งในเมืองอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าประหยัดมากๆครับสำหรับรถกระบะนะฮะสำหรับรถกระบะน้ำหนักขนาดนี้นะฮะก็การใช้งานประหยัดแล้วก็ ความคุ้มค่าอยู่ที่เลขไมล์น้อยแล้วก็ขายต่อราคาดีนะครับผมบอกไว้เลยนะฮะอ้าวแล้วก็ถามว่ายอดจัดได้เท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับยอดจัดขึ้นอยู่กับ ลูกค้าเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าขึ้นอยู่กับรายได้ของลูกค้าเองแต่ว่าเบื้องต้นผมเช็คยอดจัดแล้วจัดได้เต็มแน่นอนครับออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าราคา 559,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่หารถรุ่นไหนอยู่ก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวจะมีการรีวิวอย่างเงี้ยครับทุกวันเลยนะครับหรือว่าติดตามเราได้ ทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับถ้า YouTube เนี่ยก็จะมีการรีวิวรถแต่ละคันแต่ละคันเฉพาะไปเลยนะครับว่าเรามีรถรุ่นไหนที่มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับใครที่ติดตามช่องนั้นอยู่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเวลาที่มีกดกระดิ่งด้วยนะถ้ากดกระดิ่งแล้วเวลามีคลิปใหม่ๆมาก็จะแจ้งเตือนเราตลอดเลยนะครับหรือใครที่ติดตามเราทางช่องทางแฟนเพจนะครับอย่างช่องทางที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็คือรถมือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับอันนี้เราจะมีการไลฟ์สดกันตลอดนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆเราแจ้งทางเพจก่อนเลยนะฮะแล้วก็ www มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ www มงคลคาร์เซ็นเตอร์ .com นะฮะตัวนั้นจะเป็นคลังรถของเราทั้งหมดเลยลูกค้าสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูสินค้าของเราทั้งหมดที่มีอยู่300คันได้ในนั้นเลยนะครับแล้วก็ เขามีอะไรนะมี อะไรนะอีกอันหนึ่ง Lazada ด้วยมี Lazada ด้วยนะครับผมลืมอยู่เรื่อยเลย มี Lazada ด้วยนะครับทุกวันนี้รถขายรถกันทาง Lazada แล้วนะครับผมใครที่สนใจตัวไหนก็หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะครับ <laughs> นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีทุกรถจบทุกเงื่อนไขนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมจะเอาคันนี้ไป ทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปติดตามทางเพจของเราราคาโปรโมชั่น 559,000 บาทขอบคุณมากครับวันนี้แอดมินเป็นต่อไปแล้วนะครับผมมีรถอะไรสวยๆมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ